ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกๆ ท่านทั่วโลกเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้ป้าต๋อยคนมีเซ้นส์ พร้อมทั้งบ่าวแพ็คแชนแนล หนุ่มอาร์มคนเดิม กะสิพาท่านผู้ชมมาขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าปู่ตาเนาะค่ะ ซึ่งจำได้มาแต่งวดก่อนนั่นพ้อลิง
แม่นอีหลี พ้อลิง ลิงใหญ่พร้อม
ลิงตัวบักใหญ่หนึ่ง
ตัวบักใหญ่เลย เพราะว่า
บ่แม่นตัวนี้บ่
ฮะ
ตัวนี้บ่
ไส
นี่
เคยติ
<laughs> หนุ่มอาร์มเนาะค่ะเนาะ มาตอนนั้นพ้อลิงเนาะค่ะ ลิงตัวบักใหญ่หนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าลิงมันสิออกมาบ่ ปกติมันเห็นรถมาจอดนะ มันสิออกมาเนาะค่ะท่านผู้ชม เนี่ย ปกติมานี่ ถ้ารถจอดนี่ ลิงมันสิออกมา เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารถบ่าวแพ็คเนาะค่ะเนาะ 6690 46690 เอ้า เสียงกาฮ้องเนาะค่ะท่านผู้ชม บ่แน่เด้ ท่านผู้ชมฟังเด้อ หาเทื่อกาฮ้องอีก กาอาจสิบอกเลขก็ได้ค่ะ เพื่อท่านผู้ชมฟังออกว่ากามันสิบอกเลขตัวใด บ่แน่เด้ นี่เนาะค่ะ กับศาลเจ้าปู่ตา ศาลเจ้าปู่ตาบริเวณรอบๆ ศาลนี่ก็เป็นป่า บอกง่ายๆ ก็คือดงเห็ดล่ะค่ะท่านผู้ชม นั่นแหม ฟังเสียงกาแหม
โอ้ ช่วงอีกามาแฮง
เออ อีกามาแรง หาเทื่อมันบอกเลข ฟังเบิ่งว่าได้ยินเป็นตัวใด นี่เนาะค่ะ บริเวณรอบหลังศาล ป่าเห็ดคักๆล่ะนี่
เอาเตยขึ้นมาเก็บป่ะ
แม่นเคย
มองนี่ป่ะ
แต่ว่าหึงบ่เคยเห็นศาลหม่องนี้ก็คือเขาด้านหลังทางพู้น
ช่วงนั้นเขาไปร่างผลป่ะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นป่าใหญ่แหม
แล้วว่าแต่อีกาด้วยช่วงนี้ว่าแผนอีกามาแห้งช่วงนี้ อีกา
โอ้ยโอ้ยพุ่นกระรอกกระรอก
ไปหยังกว่า
กระรอก พุ่นพุ่นอยู่ต้นไม้ต้นนั้นเห็นบ่ นั่นต้นไม้ต้นนั้น ต้นดำๆนั่นเป็นเครือหลายๆนั่น
ข่อยบ่เห็นได้อปัดไปเพิ่นเห็น
โอ้กระรอก แสดงว่าหม่องนี้อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ มีกระรอกกระแต
เดี๋ยวมากราบมาไหว้มาขอกันดีกว่ากับศาลเจ้าปู่ตา
ค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เอา สร้างเมื่อวันที่ 27 นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม สร้างเมื่อ 27 มีนา 52 27 มีนา 52 ศาลปู่ตาหม่องนี้เนาะค่ะ พ.ศ. สร้างเพิ่น ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับศาลเจ้าปู่ตาค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาอยู่ศาลเจ้าปู่เนาะ
แม่นค่ะ
ให้ผมเรียกว่าศาลเจ้าปู่ตาดีกว่า พอเพิ่นอยู่ในดงก็เป็นศาลหมู่บ้าน เป็นศาลตามต่างๆ เนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นค่ะ
ตะกี้นี่ข่อยมากับมาวินกับป้าต๋อยดิ พ้อลิงนี่ท่านผู้ชม
แต่
เอาตรงเด้อ
เอาผู้แพ้ยิบตัว
เอาตรงเด้อ แนมๆ เนี่ยเด้อ
แม่น ลอยมาเด้
มันลอยมาเลยท่านผู้ชม ตอนที่นี่บ่ได้ธรรมดาเด้ท่านผู้ชม สู้ข่อยพร้อมนะ
เออ
สู้นะ ยิง มันแห่ใส่เด้
ยิงแขวใส่พร้อม ยิงแขวใส่หนุ่มอามพร้อม
เออ มันแห่ใส่เด้ คือปัญหาเหมือนท่านผู้ชมนะครับ ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมว่างๆ ผมจะพาทีมงาน พาบ่าวแพ็ค พาป้าต๋อย พามาวินนี่แหละ เดี๋ยวมากลางคืนกัน ว่าจะเป็นหรือบ่เคยมากลางคืนทีเดียว
ด้วยมาก
อันนี้ครั้งที่สองนะครับมาเนาะ
แม่น มาแต่ยาม
อันนี้ครั้งที่สองที่มา
แต่ว่าครั้งแรกของบ่าวแพ็คนะครับ
บ่าวแพ็คเคยมาครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับ
เดี๋ยวก็ดูก่อน เดี๋ยวทางอุบลน่ะ ผมจะพาไปถ่ายด้วย เดี๋ยวบ่าวแพ็ค ให้บ่าวแพ็คพานำร่องไป เพราะว่าศาลแถวนั้นคนบอกว่าเยอะ
เยอะ
นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน
มีศาลหนึ่ง
เออ
คนชอบไปขอแล้วถูกหวย แล้วชอบเอาหมอลำซิ่งมาลง
หมอลำซิ่งใช่ไหม
หมอลำซิ่ง
แล้วเอามาลงบ่อยด้วย
แสดงว่าเพิ่นให้แม่นตัน
แม่นไม่แม่นไม่รู้แต่ว่าเอามาลงบ่อยมาก
ลงบ่อย แสดงว่าเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ
แม่น
หรือว่าคนบนหลายบ่ ลักษณะ
แต่ว่าคือผ่านไปนี่น้ำแดงเต็มเลย
โอ้ แสดงว่าดังต้น
สุดยอดนะครับท่านผู้ชม
โอ้ย เว้าแล้วขนคิงลุกเลย แสดงว่าดังเลย
เดี๋ยวนี้ระแวงยังวะ ระแวงลิง
ลิง
เดี๋ยวนี้ระแวงลิง มันโตใหญ่แฮงเด้ต่อย
แม่น โตบักใหญ่เลย
ข่อยไทยมุเจ้าเบิ่งอะ ยังโตส่ำนั้นแล้ว ถ้าไปอยู่โตจริงโตใหญ่ เอาเรื่องนั้นบ่แม่น
เฮ้ย
เอาตรงเด้อ เกือบซ้ำคนพุ่นแล้วมันตัวใหญ่เด้ ตัวใหญ่เด้
ตัวบักใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เด้ท่านผู้ชมเห็นเท่านั้น
ตัวใหญ่ปานใดบ่กล้าอยู่โดนได้เลย
แล้วแขวแหลมนี่ประมาณคาพีละ ตอนมันยิงแขวไหมแหงพีละโอ้โหเขียว
แต่ว่าตอนรถเฮามาจอดบ่ทันเห็นเด้
เมื่อเห็น
พอจอดไปโดนเติบสักพักนี่ล่ะมันจั่งย่างออกมา
ลิง
ฟังเสียงดีๆเด้อ
เดี๋ยวนี้อยู่ตามป่าแผ่น เสียงนกอีกาฮ้องมาแห้งที่สุด การบอกเลขแม่นเด้ บอกเลขนี่
แม่น
แล้วบอกเป็นโตได้เด้อีกา
นั่นที่ฟังกันบ้างไหม
บอกเป็นโต
เป็นโตเลย
ที่ฟังมันนั่นบอกเพิ่นบอกเป็นตัวเด้
เออมื้อนั้นเนาะ
เอาได้ยินตัวใดก่อน
ได้ยิน
ได้ยินตัวใด
ผมได้ยินเป็น78
ก็ต้องเรียกก็ได้ยินแบบว่ายังไม่เตะ ไม่เตะก็ได้ยินมา78ที่ผมไอ้เปิดให้ฟัง ถึงอีกาห้อง ที่เขาได้ยินหา
ได้ยินว่า
938 932แต่พอเราบอกว่า
เออ
อืม
น่ะ
936มันขึ้นอยู่กับหูผู้ใดฟังแต่ละคนบ่คือกันนะครับท่านผู้ชม
แม่น อันนี้ขึ้นแต่โชคแต่ดวงไผเด้อ
แต่แมน โอ้ตัวแปลกอีกาห้องบอกเป็นเลขอีหลีเด้
อืม
บางคนบอกอีกาอีหยังนกเอียคือสิบ่บอกเป็นหอบเป็นเลขนี่แหละครับห้องอีหลี นะครับ โอ้เดี๋ยวขนลุก
เอาลมอีหยังคือมาจั่งซั้น
เฮ้ย
พุ่นลม
เอ้า มองลิงอยู่นั่นอ่ะ
เออ
ว้าวเดี๋ยวจะว่าวิ่งลิงผมมาอาอยู่เลยเขาอยู่ในป่าเลยเอาตรงๆเด้อ ขี่รถมันเลยความนะสิบอกให้เด้อ
เลิกแล้วนี่
ถอยบ่ทันเลยนี่
ถอยว่าท่านในห้อง
อืม
สามารถแบบว่าต่างาบค่ากล้องนะ
อืม
วนล็อกไว้ก่อน
มุด <laughs> แมนอยู่
วนล็อกไว้ก่อน
ลอกไปคอนเดอร์ครับมันเปิดเป็นเด้
อืม
เปิดเป็นเด้ พอยังมาตีเดี๋ยวมา บัดว่าลิงบัดว่ามาดีเนาะ มันนั่งก็จออยู่หมู่นี้ จุดถูกบ่ายที่จังเฮาเสเนี่ยล่ะ
เออ แม่น
เออ
อึ้งนี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย บ่ได้อึ้งอย่างเดียวอึ้งนี่แหละ
แต่ว่าอยู่บนเดี๋ยวสิพาไปตามต่อเด้อครับ
แม่นบ่
เดี๋ยวสิพาไปตามต่อ
ไอ้สารที่ว่าน้ำแดงให้หลายไหม
แม่น
ไอ้ซื้อหูขอเข้าหูซื้อบ่เล่นเด้
บ่รู้ชื่อแต่ว่าอยู่
ไกลไกลจากบางอยู่บ่
บ่ไกลครับ
บ่ไกลบ่
อยู่
อืม
แปะๆตลาดเลย
อืม
แต่ว่าแถวนั้นสิมีวัดป่า มีวัดป่า
แถวแถวไอ้แถวแถวหน้าซืนบ่
<laughs>
หึ
หน้าซืน
หน้าอิหยังหน้าเสือ
หน้าซวง
หน้าสวง
หน้าสวง
มันซวงอยู่ไหม
โอ้โห
ยังบ่ซวงบ่ยังบ่ซืน
ยังบ่ทันสวง
อ๋อยังไม่ซวงเนาะ
ยังว่าทันเสือ
ไปยามใดนี่บ่สวงจักเทื่อ
คือมันหน้าซวงบ่
<laughs>
บ่สวงจักเทื่อ
โอ้นึกว่าหน้าซืน
อืม
บ่าวแฝกคนอยู่แถวหน้าซวงนะครับแถวหน้าซวงผู้ใดอยู่อุบลก็ไปทักหาบ่าวแพกได้เด้อ นะครับผมเนาะ
แม่นค่ะ
ไปพ้อก็ทักทายได้เด้อครับ
พอทักทายได้ครับผม
ไอ้ อำเภอเดชอุดมบ่หน้าสวง
เดชอุดม
เดชอุดม ไกลไกลจากตัวเมืองปะ
บ่ไกลครับประมาณ20กว่าโล
โอ้บ่ไกลบ่ไกลบ่ไกลจากอุบลเนาะ
20 กว่าโล
ว่าต่อไปเราก็ต้องได้ไปตามหาถ่ายคลิปทางนั้นตอน
แม่นครับท่านผู้ชมแต่ว่าก็ให้สังเกตดีๆ ถ้าไปพ้อหมองใดศาลใดใหม่ๆหรือศาลใดที่เราไปขอครั้งแรก
อืม
นะครับคือเท่าที่ผมเคยสัมผัสมาเคยขอมาบ่ได้การันตีว่าเพิ่นสิให้เขาเด้คือเท่าที่เห็น
อืม
เคยเพิ่นให้เขาแบบนี้
อืม
ถ้าไปขอครั้งแรกเพิ่นมักสิให้เขานะครับท่านผู้ชมเนาะ
ไปขอครั้งแรก
นะครับ มากราบไหว้ไปพร้อมๆกันครับผม กับศาลเจ้าปู่ตานะครับ อยู่หม่องในดงป่าพงไผ่หม่องนี้ละนะครับท่านผู้ชมนะอ่ะ
กลางดงเลย
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุสาธุเด้อเจ้าปู่ตาอยู่ดงป่ากลางหม่องนี้แหละเนาะ ลูกหลานนุ่มอามคนเดิมปัดตอยก็มีเส้นบ้าแพ็คแค่แนวเด้อปูเด้อ
ล่มขึ้นมาเป็นบาท
เป็นจังสีเนาะเป็นหกแบบ
พูดนะ
ขนาดกวาดทำความสะอาดแล้วได้นี่ นะครับอ่ะลูกหลานมาขอโชคขอลาภปูเด้อมื้อนี้ลูกหลานมาเทื่อที่สองเด้อครั้งแรกลูกหลานพอลิง ลูกหลานกับบ่ฮู้ว่าเป็นจังไดมื้อนี้มาขอปูเนี่ยของวันที่16เมษายนนี้พ.ศ. 2567นี้เด้อปูเด้อ จัดตรงๆขอเลขเซียมซีกับเลขถูกสองอย่างพ่อถ้าปูสิให้เลขหม่องอื่นๆที่ลูกหลานเห็นก็จัดไปให้ FC ตรงๆโหลดแบบบ่ต้องกลับเด้อปูเด้องวดนี้ปังๆเด้อปูเด้อสา
สาธุสาธุเด้อปู
สี่หมานเด้อ
แมนถูกต้อง ลูกหลานบ่หมานบ่เป็นหยังให้ FC
มาแต่ให้ FC เพิ่นหมาน
เนี่ยเพิ่นก็หมดหลายแหละปู หลายธงแหละปู
ผู้เพิ่นทุกข์เพิ่นยาก
แม่น
เพิ่นเบิดทุกข์เบิดยาก
แมน นะครับ ไประแวงแต่
ระแวงลิงหั่นล่ะเรื่องของเรื่องนี่ ระแวงลิง
เบิ่นบอกไปบอกมาแล้วลิงนั่นก็จอได้
สาธุ
นางเนี่ยมึงอยู่เด้อเนาะ
มา เป็นจังไดงวดนี่ บ่ได้ขยอเทียมที่โดนแล้ว เนาะเพราะว่าตั้งแต่ผมมานี่อ่ะป้าต๋อยที่เก่าล่ะครับ
แน่ใจตัว
แน่ใจ
สาธุเด้อ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเบิ่งเบอร์ลงท้ายดิจังหวะนี้พอดีเลย ป้าต๋อย ขอเบอร์ลงท้าย นี่มันมักโทรมามักนี่แหม่เบอร์ลงท้ายอะไร
เนี่ยพ่อสิขอเนาะ
เออ อ้าวเหรอ
ถ่ายคลิปอยู่
อ๋อ น้องน้ำโทรมา
ลงท้ายด้วย135บ่เบอร์โทรตัวนี้
เบอร์โทรลงท้ายยัง
135
เบอร์โทร135ครับท่านผู้ชม
135
เลขรถมาวินตัน
เอาอีกแล้ว
เอาละเอาละหรือเปล่าน้องน้ำ คือว่างเร็วแท้
บ่ถ่ายคลิป
ว่าถ่ายคลิปพอดี
เดี๋ยวโทรใหม่
โทรมาลูกสาวเบิร์นโทรมาน้องบ่าวแพรโทรมา ลงท้ายด้วย135
135
อันนี้เนี่ยไอ้น้ำนี่ก็เป็นคนที่แม่นเติบอยู่ดิ แม่นแม่นอยู่ดิเป็นคนที่ เรื่องเลขนะ
ถือเลขสูงงวด
แต่ว่าเท่าไหร่
5 บาท
ซื้อได้5 บาท
เอาเบิ่งปะต้อยไข่เงาตัว
หลานเจ้าปู่ตามื้อนี้ ลูกหลานทีมงานสามช่องนี่หนุ่มอามคนเดิมมาวินโอ้ยมาวินบ่ได้มา
เอา ถามมาแต่มา
หนุ่มอามคนเดิมบ่าวแพ็ก Channel เนาะค่ะป้าต๋อยคนมีเส้นนี่ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภนำศาลเจ้าปู่ตามื้อนี้เจ้าปู่ตาสิให้ลูกหลานสามโตตรงๆก็หยิบออกมาเลยเด้อลูกหลานสิขอเสี่ยงเซียมซี่ สามโตตรงๆเด้อปู่เด้อสาธุปังๆเลย
หล่นเร็วแท้ ครั้งแรกครับผมได้มาหมายเลข3ครับ
เอา
3
เบิ้งหันเบิ้งไทยยัง
135
135เอา3 โผล่มาแล้วนะครับ
135มาแล้วครับ 3โผล่มาแล้ว
โอเค
อ๋อ
3โผล่มาแล้วห่วยถ้าบอกว่าตรงๆนี่เปแล้วห้อง รุ่นนี้นี่ เริ่มยินเสียงแล้ว
เรียนบอก
เริ่มมาดิ
แม่ขอแม่ได้ท่านผู้ชม
เฮ้ย คืองุ่มดีเลย เอ้า0ครับผม
30
030อ๋อ
30
เรียกนี่บ่ออกโทนเลย
30ถืออีกไม้หนึ่งได้สามตัวปังๆเด้อ
ประมาณงานวิ่งมาหนังด้วยไก่นี่สิเนี่ย
แต่มันราคาของตัวเดิม
ตัวไง นี่คือปัญหา โอ้ล้วนไหมสองเลย3
เอา
3 0 7 2
เอาสี่ไม้
สี่ใหม่ท่านผู้ชม
เขย่า
เขย่าครั้งแรกได้3เขย่าครั้งที่2ได้
0
0ก็คือ30เขย่าครั้งที่3ได้มา 72 3072ครับ
72
3072
ปังแน่นอน
สาธุ
เด็ก
นะครับท่านผู้ชม
ปังๆเด้อปู่
เดี๋ยวลอกให้เลขทูปใหม่เมื่อสักคนนะครับท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า เอ้าอีกแล้ว
เอา
เบิ่งกันนะ คือเก่าวะ
อีหยังก็โทรมาดูเถอะ โอ้ย
ผู้ใด
มาวิน
เอามาแบบเอาลงไทยดูยัง ลงไทยดู065ปะ0ยังก่อน
0860904
206
0860904206
06 206
206อ่ะ
ฮัลโหล บ่ได้อยู่เฮียน อยู่ศาลถ่ายคลิปอยู่ มา กุญแจ
มาแววโทรมา เนี่ยพ่อบอกแต่มาพูดเดี๋ยวนะว่าเขาบอกพื้นอีก นี่บอกพื้นนี่
เบาพื้นแล้ว
206ก็คือ เบอร์โทรศัพท์ลูกเมื่อกี้ที่โทรมาลงท้ายด้วย 135 แล้วเบอร์โทรศัพท์พ่อโทรมาอีกปุ๊บลงท้ายด้วย206
เออ คือโทษน้ำดีแท้
206
ดี
นั่นแหละตามนั้นนะครับท่านผู้ชม
เนาะ
นะครับเดี๋ยวถ่ายเบิ้งเราแห้งยิ่ง
ไป เฮ้อ
อีหลีเด็ดแล้วแห้งยิ่งอีหลีเด้บ่ได้มาทัวร์อีหลีอันนี้คือเรื่องจริงเด้ เมื่อนั้นเห็นก็จอยมันใหญ่มันติลักขากองมาหยิบขากอง
โอ้ยมันจับได้มันแล่นเลยเด้อ
วันนี้จะหยิบขากองคือเรื่องเด้
โอ้ยบ่ได้น้ำแล้ว
โอ้ยบ่ได้ครับด้ามน้ำเหนียว
ปีนต้นไม้เป็นคือมันบ่
เพราะแม่นไอ้ปีนบ่เป็นหรอกมันกระโดดงานนั่นกระโดดงานนี่ไป โดยเฉพาะประตงงานข้างล่างด้วยนี่ได้เลยเด้
แม่นได้
ลิงสุดยอด
เรียกต้นไม้ใหญ่นะครับ
ห่วยเครื่องนึงหลายบาทอยู่เด้ <laughs> ลิงนี่
เวลาเขามาเนี่ยพอกระรอกเนาะ
มันพอกันหรอ
แม่นกระรอกกระแตหลายแสดงว่าป่าหม่องนี้อุดมสมบูรณ์
แม่น แต่ว่าผม
มิน่าล่ะเห็ดมันเกิดหลาย
เป็นสีตื่นๆ
เนี่ย
โอ้ยคันมากลางคืนกล้ามาบ่นี่
แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้แสดงป่าตรงนี้อุดมสมบูรณ์ดีเพราะว่ามันมีสัตว์นะครับผมมีสัตว์มีเสียงนกเสียงกา
มันมีเสียงนกเสียงกามีกระรอกกระแต
มีเสียงอ่านเสียงหนีหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมเนาะถ้ามากลางคืนนี่ค่อยว่าก็เอาเรื่องนี้ดอกเบิ่งส่งนะครับ เอาขึ้นนี่ ก็ยังเสียวลิง
กลางคืนก็เสียว
ก็ยังเสียวถ้าที่มากกลางคืนนี่เอาตรงเขาตรงมาหลายคนเนี่ยดิเพราะว่า
แต่ว่า คือจะมีคนมีอีหยังแนมเฮาอยู่ล่ะ
อย่าง
รู้สึกมีความรู้สึกว่ามีอีหยังจ้องมองเฮาอยู่ไหม
ทั่วแจ็คสัน อย่างอ่ะ ผมไม่ดอกมั้งอ่ะ โอ้เสียงนก อีกาทั่วมองออกเลยค่ะ
มัน
ท่านผู้ชม
นกมันเว้ากันเด้
เดี๋ยว ถ้าพอจังหวะเด้อเดี๋ยวขอจะเอาถ่ายคลิปไปเบิ่งเสียงอีกงอีกาท่านผู้ชมเป็นจังหวะเด้อท่านผู้ชมที่ห้องบอกเลข นะครับ เอาท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวเอากล้องไปดูเลขธูปดีกว่า
แม่น
ไปดูตามจุดต่างๆนะครับตามทุกบริเวณ
แม่นแม่น
เลขธูปใหม่เบิดแล้ว
เลยว่า เป็นยังไงนะอ่ะเนาะ
แม่น
ไปโอเคครับ
ไปเบิ่งพร้อมกันครับ
ไป จ้ะไปเนาะค่ะ
อันนี้ปูเดอร์เนี่ยครับท่านผู้ชมมันมีวันที่อยู่
ค่ะไปเนาะค่ะ
อันนี้เขาสั่ง
มาหม่องนี้แม่
แมน มองนี้อาจจะเป็น
สร้างเมื่อ27มีนา
ปี 52 นี่
บำรุงบ่
ฮะ
บูรณะบ่
อาจจะบูรณะไหมหรือเปล่าบ่แพทย์
แม่นบ่
อาจสิเป็นไปได้เพราะว่าสังกะสีมันใหม่อยู่
แม่นท่านใหม่อยู่
บูรณะแต่ว่า
แต่ว่าอยากรู้พศสามมันอยู่ไส
สร้างจริงๆนำหาบัดที่นี่เอา
ยังบ่ฮู้เลย นี่เขาต้องหาให้เด้อ
เดี๋ยว ไปเบิ่ง
เดี๋ยวนำหาก่อน
อ่ะเอาตรงนี้ก่อน
นำหารอบศาลก่อนเนาะค่ะเนาะว่าอยู่หม่องใด
เลขทูป
นี่ค่ะด้านหลังเนาะค่ะ
923 เหรอ28 923เลยคุณผู้ชมเด้อ
เห็นระบบพ่อสอสร้าง
3หรือ623นะครับคุณผู้ชมนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อันนี้ก็เป็นด้านหลังเนาะค่ะท่านผู้ชม ด้านหลังของศาล เจ้าปู่ตา
ศาลเจ้าปู่นะครับผู้ชมว่า
ก็สงสารเลยครับ
แต่ว่าขันมายามมื้อคืนก็เป็นตาย้านอยู่เด้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ย
ที่ 27 มีนาปี52
แต่ว่ามีแต่ต้นไม้ใหญ่ เนี่ยต้นไม้ใหญ่ๆหลายค่ะ นี่ด้านหลัง
อันนี้อหย่างเออนี่ดิ
ใส่
ปี37
ใส่
นี่ดิ28 มกรา37
เอาอยู่ด้านหลังก็
ข้างหลังนี่ตัวบักใหญ่เลยนี่
37
ว่ามันคืออะไรที่หาบ่เห็น
ชัดแจ๋วเลย
ถ้าแจ๋วเฮาแจ๋ว
เอาดิบ่
เนี่ย
บ่
อ๋อ วันที่ 28 มกราคมนี้พศ
มัน
2537 นี่ไง28 มค 37
เนี่ย
28 มค 37เนาะค่ะเนาะ
โอ้บ่แนมดีๆนี่บ่เห็นเลยนี่
อะไร
มันบ่ค่อยเห็นเด้นี่ เนี่ย
พศ3กัน
แม่น
แนวมาเขียนไว้จังซี่เนาะมันก็บ่ค่อยเห็นแหม ระแวงลิงมีแต่ผู้ตื่นลิงเอาบัดทีนี้
ระแวงลิง แม่น บ่แต่มันโตใหญ่ดีไปบ่ได้ว่าตื่นลิงแต่มันโตใหญ่ดี
แม่น
ตัวนี้ก็ครับคอนสิวานะ
เอาอันนี้อีหยังซั่นน่ะนี่
ไหน
นี่ 28 28 มค
เอ้ามองนี่ก็มีตัวนี่
37 นี่
อ๋อปี37ท่านผู้ชม
นี่อันนี้จั
นี่ 28 มค
ง
37
9 2 3นะครับ
อ๋อ
นี่เนาะค่ะ 28
โอ้แสดงว่าสร้างปี37อะไร
28 มค 37แต่ว่าอันนั้นคือสิเป็นบูรณะเนาะ
แม่นครับ
นี่เนาะค่ะพศสร้าง28 มค 37เนาะค่ะเนาะพศสร้างเพิ่น
ตัวเลขนะครับก็โปรดใช้
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะว่า
การรับชม
เลขธูปกับ
channel
ศาลเจ้าปู่ตานี่
ก็แนวทาง ให้กับ FC นะครับทุกๆคนนะครับได้เห็น นะครับ เป็นแนวทางนะครับ
อันนี้ต้นจันแดงบ่คะนี่
ไปสับไปอะไรนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ก็บริวารท่าน
เดี๋ยวพาไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ เลขธูปกับ ศาลเจ้าปู่ตานี่เพิ่นสิให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมตัวใดเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะ เอาเลขธูปของงวดประจำวันที่
อะไร
16 เมษายน 2567 นี้
เห็นหมดท่านผู้ชม
ปู่เพิ่นได้ให้แล้วเนาะค่ะ
เห็นของผมบ่
923 923 หรือว่า 623 เนาะค่ะท่านผู้ชม
คือจัง
สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ตัวอีหยังนี่เนาะ เห็นบ่อันนี้ก็เป็นหน้าเป็นปาก
ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะอีหยัง
เห็นบ่ครับ เห็นบ่นั่น เป็น
เป็นหน้าคนบ่
เป็นหน้าไหมเป็นคือจังตัวอีหยังนี่ไหม
บ่าวแพกเห็นเป็นหน้าคนเนาะค่ะเนาะ
จังตัวอีหยังนี่ล่ะ
บ่แน่บ่าวแพกเห็นเป็นหน้าคนอาม เฮ้ย
ป้าต๋อย
เสียงหยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะป้าแพ็ค
โอ้ย
นี่มันคือตึกหลังคา
มีหยังขึ้นหลังคา มีแนวขึ้นบ่
บ่มีอาต่อย
เอา คือเสียงดังหั่น
อีกาบ่
โอ้ย
บ่ฮู้
เอาละเด้อบัดนี้
เที่ยวนั้นจำได้บ่
ขนาดมายามเว้นเด่น
ได้ยินแบบนั้นเที่ยวนั้นก็ได้ยิน
เออ
แล้วก็เมื่อนั้นเลขเข้าความ เที่ยวนั้นก็ได้ยินช่วงนั้นที่เขาเห็นน่ะ
อยู่หลังคาแหม
ที่หลังคาแม่นเที่ยวนั้นก็ได้ยินท่านผู้ชม โอ้เจอเด้ขนาดปิดกล้องนี่ขนาดปิดกล้องเลยนี่
โอ้ย ไปเฮากลับ
อยู่บ่ได้นะครับ
ไป
แต่กลางคืนบ่ต้องบอกถึงเลย
เฮ้ย
อีหลีป้าแพ็ค
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ต้องเตรียมตัวไปก่อนละอันดับแรกเนาะ
กับศาลเจ้าดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะก็มาขอโชค
อยาก
เจ้า
มาตามต่อให้แล้วเนาะค่ะ
ก็นี่แล้ว
ศาลเจ้าปู่นะครับ
ก็อย่าลืมเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยป้าต๋อยคนมีเซนบ่าวแพ็ก Channel มาวิน
เดี๋ยวบ่าวแบกก็จะไปขอท่าน
Channel หนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหลคนเดิมด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะไม่
อย่าลืมเด้อค่ะฝากนำแน่เด้
พลาด คลิปใหม่ๆนะครับ
อค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกๆท่าน
สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้ FC
อยู่ทางบ้านเนาะค่ะเนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภร่ำร่ำรวยๆ
ท่านนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ ที่ไหนนะครับก็ขอให้มีแต่โชคมีแต่ลาภนะครับร่ำรวยๆนะครับร่ำรวยความสุขความเจริญนะครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจน ให้โชคดีร่ำรวยตลอดปีตลอดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ